ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมต่างๆ ของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีแล้วก็ทักทายไปยังทุกแพลตฟอร์ม ทุกที่ทุกทางที่คลิปของเพื่อนไอทีจะไปถึงนะครับ เริ่มต้นก็มีการติดๆขัดๆบ้างเล็กน้อยนะครับ วันนี้นะครับผมจันถาวรเพื่อนไอทีก็มาพบกับเพื่อนๆ พี่น้องอีกแล้วนะครับ วันนี้สิ่งดีๆ มีมาฝากแน่นอน วันนี้จะมาพาเพื่อนๆไปส่งไฟล์นะครับ ด้วย Wetansfer นะครับ หรือบางคนก็เรียกว่า File Transfer นะครับ ทำไมนะครับต้องส่งด้วย Wetansfer หรือ File Transfer นะครับ ต่อไปนี้จะเรียก Wetansfer นะครับ ก็คือ เรา ไม่ต้องการให้ไฟล์ที่เราส่งนี้ อยู่แบบถาวรนะครับ อยู่แค่ 6 วัน 7 วันก็ลบแล้ว ซึ่งง่ายนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบใดๆ ทั้งสิ้นเวลาเราส่งอะไรไปนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไปส่ง Google Drive ได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางไฟล์ Google Drive เขาก็ไม่ให้ส่งนะครับ ผมก็จะไม่อธิบายเหตุผลว่าทำไมเขาไม่ให้ส่ง ถ้าเกิดเราขืนอัพ ไฟล์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์มากๆ มีสิทธิ์นะครับ บัญชี Gmail เราอาจจะโดน ปิวนะครับ เขาจะทำการลบบัญชี Gmail เราทิ้งไปเลย ก็อาจเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาส่ง ไฟล์ผ่าน Wetansfer นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ก็ ไปเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ก็ ตอนเช้าก็ คันคอสักเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ได้เป็นโควิดหรอกครับ ก็กด Windows M ไปที่หน้า Desktop ก็แล้วกัน
Desktop 1 of 349
จากนั้น เพื่อนๆท่านใดที่ใช้เบราว์เซอร์ที่ถนัดนะครับ แต่ผมขอสาธิตเป็น Google Chrome ก็แล้วกันนะครับ
G Google Chrome 49 of 349
Enter เข้าไปครับ
แท็บใหม่ Google Chrome Toolbar ที่อยู่แท็บค้นหา Edit Hash Auto Complete Control L ททหาร
ความจริงนะครับก็อยากให้ใช้ เบราว์เซอร์เดียวกันจะได้ เหมือนกันนะครับเมนู ก็ พิมพ์นะครับ Wetansfer นะครับ พิมพ์ตามผมนะครับ Wetansfer W
www.google.co.th 4
อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เว็บที่เคยเข้าเขาก็จะมาค้างอยู่ History นะครับ ก็คือประวัติในการพิมพ์นั่นแหละนะครับ เราได้ W แล้วนะครับ แล้วก็ E Echo
E N C N C
E Echo แล้ว T Tango
T dot com C T C
A Alpha
Selection remove
N November
N
S Sierra F Finland หรือ F Foxtrot
F
E Echo
E
R Romeo
R
แล้ว dot นะครับ
dot
com นะครับ C Charlie
C
O Oscar
O
M Mike หรือ M มอม้าครับ
M
เราได้ Wetansfer com นะครับ Enter ไปเลยครับ
Wetansfer.com selected หรือคุณหมายถึง Wetansfer.com ได้หรือคุณหมายถึง
รอ
Wetansfer.com บางครั้งผู้โจมตีจะเลียนแบบเว็บไซต์ต่างๆ โดยทำการเปลี่ยนแปลงที่สังเกตเห็นได้ยากกับที่อยู่เว็บดูข้อมูลเพิ่มเติม ดูข้อมูลเพิ่มเติม หรือคุณหมายถึง WeTrans ปิด button ดูข้อมูลเพิ่มเติมลิงก์ใช้ดำเนินการต่อ button
เขาก็จะถามนะครับ ถ้าเขาถามอย่างนี้ก็ให้แท็บไปหาคำว่า
ดูข้อใช้ดำเนินการต่อ button
ใช่ดำเนินการต่อนะครับดำเนินไปเลยครับ
Wetansfer.com Google Chrome BC WeTransfer Snap File and Share Photo for 9 up to 2 GB free BC
ผมก็เพิ่งเจอนะครับว่าเขาถามอย่างนี้นะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมพิมพ์ก็ไม่เห็นเขาถามนะครับ เราพิมพ์ถูกต้องแล้วนะครับ เพียงแต่เขาให้ยืนยันนั่นเองนะครับ ให้เราแท็บไปหาคำว่าใช่เหมือนเมื่อกี้นะครับ เมื่อเข้ามาก็จะมี
Button ไม่ได้เลือกไฟล์ใด button โหลดไฟล์ button off
เมนูห ลาย ๆ อย่างนะครับ
Title Edit Message Edit Off Edit button Available Get Link button dot I S
นี่ครับก็จะมีหลาย ๆ อย่างให้เราสำรวจนะครับ
Blank
เพื่อนๆท่านใดที่เข้าใหม่ ๆ ก็อาจจะมีคุกกี้ให้ยอมรับนะครับ ก็ยอมรับไปนะครับ ส่วนผมเคยเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็เลยไม่มีให้ยอมรับนะครับ วิธีการอัปโหลดไฟล์ทำอย่างไรนะครับ ให้เรากด Ctrl Home
Blank
แล้วก็ให้เรากดตัว B Bravo นะครับ กดมาเลยครับ
ไม่ได้เลือกไฟล์ใดเลือกไฟล์ button
ก็จะมีว่า ไม่ได้เลือกไฟล์ใดเลือกไฟล์นะครับ ก็ Enter เลยครับ
Open dialog file colon file colon combo box colon edit all has in blank
ก็ไปหาไฟล์เพื่อนๆที่ต้องการอยากจะส่งนะครับ ส่วนผมก็จะไปหาไฟล์ของผมนะครับ
I have will name speak by help net I have will six I have
ผมเอา NVDA ก็แล้วกันครับ
N.tf NVDA 2022.3.1 portable.6 41 off 445
ผมเอา NVDA Portable นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของผมนี่แหละนะครับ อัพดูนะครับ เมื่อเราได้ไฟล์แล้ว Enter เลยครับ
Button ไม่ได้เลือกไฟล์ใดเลือกไฟล์ WeTransfer Snap File and Share Photo for 9 up to 2 GB free Google Chrome
เขาก็จะ มี ข้อความ pop up มานะครับ
WeTransfer Snap File and Share Photo
ก็ให้เรากด Ctrl Home ไปนะครับ แล้ว ให้เราแท็บไป
Wetansfer Snap File and Share Photo for 9 up to 2 GB Free Document NVDA 2022.3.1 Portable C 741 MB
นี่ครับ เขาก็จะมีไฟล์ให้เราไม่ใช่ไฟล์ให้เราดิเขาก็จะมีไฟล์ที่เราอัพมาเมื่อกี้นะครับ กด Escape ไปก็ได้ครับ หรือ กด Escape ออก แล้วก็
Off.
กด Ctrl Home ไป แล้วให้เรา กด e echo มาครับ
Title Edit NVDA 2022.
นี่ครับก็คือชื่อไฟล์ของเรา กด e echo มาอีก
Message Edit Multi-line.
Message อันนี้คือข้อความที่เราต้องการที่จะส่งนะครับ กดมาอีก
Wrapping to top Title Edit NV.
ก็จะมี วนๆกันไปอย่างนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลูกศรลงมา
Message
Message
Edit Multi-line. Off Edit Button Toggle Transfer Option.
อันนี้ก็คือ transfer option จะพามาดูนะครับ ถ้าเราไม่อยากเลื่อนลูกศรเราสามารถกด Ctrl Home
Blank.
แล้วก็กดตัว B
ไม่ได้เลือกไฟล์ใดเลือกไฟล์
อันนี้คือเราเลือกไปแล้วนะครับ เรากดตัว B Bravo ต่อไป
ไม่ได้เลือกไฟล์ใดเลือกไฟล์ button
ต่อไป
With 1 item button.
ต่อไป
Add more file 1 ไฟล์ 1.3 GB remaining button.
กดตัว B ต่อไป
Toggle transfer option button.
Transfer option นะครับ ตัวนี้ถ้าเรา enter ไป
Send email transfer radio button not check 1 of 2.
อันนี้คือ ปกติค่า default ของเขาจะอยู่ send email นะครับ
Check Get transfer radio button check 2. Send email transfer radio button check 1 of 2.
อันนี้คือ เราต้องการจะระบุ อีเมลปลายทางนะครับ อย่างเช่นผมจะส่งไปให้นายลอลิงนะครับ ผมไม่อยากจะส่งไปให้คนอื่น ผมก็ระบุไปตรงๆเลยนะครับ ผมก็เลือก
Get Send email transfer radio button check 1 of
Send email transfer นะครับ ก็คือส่งไปให้เฉพาะบุคคลนั้นๆ ที่จะโหลดนะครับ อันนี้ผมเลื่อนลูกศรขึ้นลงนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะส่งไปแบบสาธารณะ ส่งไปแบบว่าเอาไปวางไว้ตามไลน์ตามTelegram แล้วก็ต้องเลือก
Get transfer radio button check 2 of 2.
Get Transfer Link นะครับ เมื่อได้แล้วก็ Escape ออกไปครับ แล้วให้เลื่อนลงมา
F after
อันนี้ไม่ต้องสนใจครับ ให้เลื่อนลงมา
1 week.
นี่เขาก็บอกว่า 7 วันนะครับ เลื่อนลงมา
Password.
Password อันนี้ เราไม่ต้องสนใจก็ได้ครับ เลื่อนลงมา
Set password.
เลื่อนลงมา
Button toggle transfer option.
อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจ ให้เราเลื่อนลงมา
Button get link.
Get link นะครับ หรือจะกดตัว B Bravo ก็ได้นะครับ ผมลองกด Ctrl Home
Blank.
ให้เรากดตัว B มาหาคำว่า button get link นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ Add toggle get link dot I S get link button.
นี่ครับ
Button get link dot I get link button.
ถ้าเรากดเลยไป
Dot I S upload file for
แล้วก็กดชิปค้างไว้แล้วก็กดตัว B กลับมา B Bravo นะครับ
Get link button.
Get link button นะครับ เมื่อเจอแล้ว Enter เลยครับ
Get link button
เมื่อ Enter ตรง get link แล้วนะครับ
Wetansfer 45 M
นี่เราสามารถเลื่อนลูกศรลงไปครับเลื่อนลูกศรลงไปนะ
button Button dot I S
อ๋อเลื่อนลูกศรขึ้นไปครับ
Button cancel
มันจะมี cancel แล้วก็เลื่อนลูกศรลงไป
1 minute remaining
ก็จะมีเวลาบอกนะครับ
301.3 MB of 700 link sending 1 transferring 47%
นี่ครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์มีอะไรให้เลือกนะครับ ให้รอนะครับ เพราะว่าช่วงเวลาไม่ยาวนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ที่ค่อนข้างที่จะฉุกละหุกเราจะไม่มีการตัดต่อนะครับ คือให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ อ่ะเสร็จหรือยัง
Trans 79%
ตอนนี้ 79% นะครับ
Blank 84%
ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ
Blank blank 92%
อันนี้ 92% ก็ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จนะครับอ้าวเสร็จหรือยัง
YouTube ยูรีดัน
อันนี้แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลูกศรมาครับ
Copy your download or link see what inside.
หรือจะกดตัว B Bravo ไปก็ได้นะครับถ้าเราไม่อยากจะสำรวจอะไรมากนะครับกดตัว B Bravo ไปหาคำว่า
Copy link button.
Copy link นะครับ Enter ได้เลยครับ
Edit read only select HP.
เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ลิงก์มาแล้ว ง่ายๆครับ ไม่ต้องใช้อีเมลนะครับ เราสามารถ Alt F4 ออกมาได้เลย
Desktop Google Chrome 49
Alt F4 ออกมาทีนี้
Sec admin 1
อยากจะรู้ว่าลิงก์เรา Copy มาได้หรือยังเราก็ลองเอาไปวางผมลองเปิด Notepad ขึ้นมานะ ครับ
Start Win N Note O Notepad Untitled Note
ลองวางดู
Hat the Type http://v.pl/p7 9 bjp
นี่ครับมาแล้วนะ ครับ
Notepad dot save site desktop
ทีนี้เราจะดาวน์โหลดได้อย่างไร
Sec admin 1 off
วิธีนะครับถ้าเราได้ลิงก์มา เราก็แค่เข้าไปใน เบราว์เซอร์
B brave 4 6 off 3 Tab my brave toolbar ที่
แล้วก็วางลิงก์ไป
Hat the Type
อันนี้คือกรณีแรกนะครับ ถ้ามีเพื่อนๆส่งลิงก์ตัวนี้มาผ่าน Messenger เราก็แค่ไปคลิกลิงก์นั้นๆก็ได้นะครับอ่ะผมวางลิงก์แล้ว Enter ไป
V.pl/p Wetansfer 5 and share photo for 9
มาแล้วนะครับ
Blank
แล้วก็กดตัว H Hotel มาครับ
Red D W R
มาอีก
With 1 item NVDA 2022.3.1 Portable. C
นี่นะครับมาแล้วให้เราเลื่อนลูกศรลงมา
741 MB
ก็จะบอกขนาดไฟล์ด้วยนะครับแล้วเลื่อนลงมาจะมีคำว่า
C
zip แล้วก็
Off button download
ดาวน์โหลดนะครับ
With off button download
หรือจะกด Ctrl Home ไปแล้วก็กดตัว
Blank
B มา
Download button
ก็จะเจอดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์ได้นะครับเมื่อ Enter ไป ถ้าใครใช้ IDM หรือ Internet Download Manager ก็ตามที่ผมเคยสาธิตนะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้เบราว์เซอร์ในการดาวน์โหลดโดยตรง เขาก็จะเริ่มการดาวน์โหลดให้นะครับ ผมขอปิดออกไปผมไม่ดาวน์โหลดนะครับ
Desktop
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ต้องการส่งไฟล์ให้ ปลายทางได้ดาวน์โหลดอ๋ออย่าลืมนะครับว่าไฟล์นี้รองรับไม่เกิน2กิกนะครับในการส่งทุกครั้ง ผ่าน Wetansfer นะครับ ไฟล์ จะส่งได้ไม่เกิน2กิกเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากได้มากกว่านั้น ต้อง ซื้ออีกแล้วนะครับ แต่ผมว่า2กิกก็ ค่อนข้างจะ ไม่มีปัญหาแล้วนะครับสำหรับผมนะครับ แต่ถ้าเกิดไฟล์เรามีขนาดใหญ่ก็แน่นอนนะครับต้องซื้อนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ผมก็ต้องไปแล้ว เช้าของวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้านะครับ และมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมต่างๆของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ